ค่อยๆตั้งน้ำนะครับให้เดือดเมื่อน้ำเดือดเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ใส่ตัวกระเทียมนะครับผมใส่เป็นหัวเลยนะครับแล้วก็รากผักชีนะครับแล้วก็ตัวพริกไทยขาวบดนะครับหลังจากนั้นเราก็ใส่ตัวซี่โครงหมูนะครับที่เราลวกไว้นะครับทำทานหรือทำขายถ้าเป็นไปได้แนะนำอยากให้ลวกก่อนสักนิดนะครับจะทำให้ตัวน้ำซุปเนี่ยใสนะครับแล้วก็น่าทานตัว น้ำแกงก็ไม่มีพวกเมือกหรือพวกเศษเลือดหรือฟองกระดูกต่างๆนะครับเมื่อใส่ซี่โครงที่เราลวกไว้แล้วนะครับตามลงไปก็ปรุงรสชาตินะครับใส่เกลือนะครับผมใส่เป็นเกลือไทยนะครับใส่ผงปรุงรสนะครับตัวปริมาณแล้วก็ส่วนผสมต่างๆผมใส่ไว้ให้ที่ช่องคำบรรยายนะครับซีอิ๊วขาวนะครับแล้วก็ตัวน้ำตาลทรายนะครับใช้เป็นน้ำตาลทรายหรือน้ำตาลกรวดก็ได้นะครับถ้าเป็นน้ำตาลกรวดก็จะยิ่งดีนะครับหลังจากนั้นก็ใส่เครื่องเทศนะครับเครื่องเทศก็จะมีตัวเห็ดหอมนะครับมีตัวตังกุยนะครับตัวเง็กเต็กนะครับตัวฮวยซวงแล้วก็ตัวเกากีนะครับก็ค่อยๆใส่ลงไปนะครับพวกเครื่องเทศเนี่ยแนะนำให้เราล้างแล้วก็แช่น้ำก่อนนะครับเพราะว่าบางครั้งมันจะมีพวกเศษแมลงพวกเมือกหรือสิ่งสกปรกติดอยู่เมื่อใส่เครื่องเทศทุกอย่างแล้วนะครับเราก็ให้น้ำเดือดนะครับเดือดเสร็จแล้วเราก็ทำการช้อนฟองนะครับออกให้หมดหลังจากช้อนฟองเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ค่อยๆตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับไฟกลางค่อนข้างเบานะครับตุ๋นไปเรื่อยๆจนได้ความเปื่อยตามที่ต้องการนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะตุ๋นเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับสักประมาณสักครึ่งหนึ่งก่อนจะได้ก็จะมาชิมรสชาติแล้วก็ปรุงรสชาติเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะครับเมนูตัวซี่โครงหมูตุ๋นยาจีนนะครับตัวนี้ก็เคี่ยวไปประมาณชั่วโมงนะครับประมาณชั่วโมงกว่าๆเคี่ยวด้วยไฟที่ไม่แรงมากนะครับเราก็จะได้ตัวน้ำซุปที่ใสนะครับดูน่าทานประมาณในวิดีโอนะครับถ้าเราเคี่ยวด้วยไฟที่แรงเกินไปหรือว่าตุ๋นด้วยไฟแรงเกินไปเนี่ยมันจะทำให้ตัวน้ำซุปเนี่ยขุ่นนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือแนะนำก็คือตัวกระดูกหมูต่างๆเนี่ยก่อนนำมาต้มหรือนำมาตุ๋นเนี่ยให้ลวกน้ำร้อนแล้วก็ล้างทิ้งสักนิดหนึ่งสักน้ำหนึ่งนะครับจะทำให้ตัวซุปเนี่ยใสแล้วก็สวยงามน่าทานมากนะครับยังไงเดี๋ยวผมลองตักให้ดูนะครับก็พวกตัวซี่โครงหมูก็จะเปื่อยเป็นชิ้นสวยงามนะครับดูสะอาดน่าทานมากนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวเมนูซี่โครงหมูตุ๋นยาจีนนะครับก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับสวยงามน่าทานนะครับแล้วก็ทานง่ายมีสรรพคุณทางยาช่วยบำรุงหลายอย่างนะครับก็ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ฝากช่วยกดไลค์กดติดตามช่องเชฟแดนเพจเชฟแดนด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ